สวัสดีครับ ดูโจทย์ลิมิตสั้นๆกันสักข้อนะครับ เวลาจะหาค่าลิมิตนะครับ ก็ลองเอาตัวเลขที่ x เข้าใกล้เนี่ยไปแทนดู ปรากฏว่าแทนแล้วส่วนติด0แล้วส่วนติด0ก็ยังแทนไม่ได้นะครับ ต้องแยกตัวประกอบก่อน พอจะแยกตัวประกอบก็แยกไม่ได้อีกนะครับ ไม่ได้เป็นกำลังสองที่แยกออกมาได้ ก็ใช้ conjugate หรือสังยุคคูณเข้าไปนะครับ เราก็จะได้ลิมิตรูปนี้นะครับ ก็จะได้ลิมิตของเมื่อ x เข้าใกล้0เนี่ย ตัวนี้ก็เปลี่ยนนะครับ เอาไม่ได้เปลี่ยนเอา conjugate คูณนะครับ1ลบ x ก็เลือก conjugate ของตัวบนนะครับ มาคูณ เพราะว่าโดยปกติเราก็จะเลือกตัวที่ติดรากมาคูณ conjugate ของตัวที่ติดรากมานะครับ นี่คือพจน์ด้านบนนะครับ เราก็ conjugate มาจะได้ก็เปลี่ยนลบ1เป็นบวก1นะครับ มองให้เป็น2พจน์นะครับ นี่คือ1พจน์ นี่คือ2พจน์ เราก็เปลี่ยนพจน์หลังนะครับ ก็จะเป็น1ลบ x บวก1เอามาคูณนะครับ ยังหารด้วย x เหมือนเดิม เวลาคูณต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะครับ ก็คูณด้วย square root 1ลบ x บวก1นะครับ โอเค เท่ากับยังเท่ากับลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้0อยู่ ยังแทนไม่ได้นะครับส่วนยังเป็น0อยู่ ก็คูณกันนะครับ เราจะเห็นว่า 2 พจน์นี้เข้าฟอร์มของผลต่างกำลังสองครับ นี่คือหน้าบวกหลังหน้าลบหลังนะครับ หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง ซึ่งก็จะได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะครับ พอได้แบบนี้แล้วก็เอาตัวนี้คูณกันได้ยกกำลังสอง root ยกกำลังสองก็หายไปนะครับ ได้1ลบ x จำได้ไหมครับ root 2เอามายกกำลังสองก็จะได้2เฉยๆอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ก็จะได้แค่ไส้ข้างในคือ1ลบ x แล้วก็ได้ลบตัวหลังนั่นคือลบ1นะครับลบ1หารด้วยยังไม่ต้องคูณนะครับ เดี๋ยวถ้าเรามองออกเราจะเห็นว่าเดี๋ยวก็จะตัดกันได้นะครับ แล้วก็ x คูณกับอันนี้วงเล็บนี้ก็เขียนติดไว้นะครับ1ลบ x บวก1ติดไว้แบบนี้นะครับ ต่อไปก็ยังเป็นลิมิตของ x เข้าใกล้0อยู่ ยังเอา0ไปแทนไม่ได้นะครับ ยังติด0อยู่ ก็จับลบกันนะครับ1ลบ1ก็หมดไปนะครับ1ลบ1ก็ได้0ก็เหลือลบ x ลบ x หารด้วย x คูณกับ square root ของ1ลบ x บวก1นะครับ เสร็จแล้วก็ตัดกันนะครับ เอา x หารด้วย x ก็หมดไปนะครับ เหลือลบอยู่ได้1นะครับ หารกันก็ได้1ก็เหลือลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้0เมื่อฟังก์ชันคือลบ1ส่วนด้วย X หมดไปแล้วก็เหลือแค่ square root 1ลบ x บวก1นะครับ คราวนี้ลองแทน0เข้าไปดู ปรากฏว่าแทนแล้วก็ใช้ได้แล้วส่วนไม่เกิน0แล้วก็แทนนะครับ ก็จะได้ มาคิดตรงนี้แล้วกันนะครับ ได้ลบ1หารด้วย square root 1ลบ0 0แทนนะครับ บวกด้วย 1 ก็เท่ากับลบ1ส่วน1ลบ0ก็ square root 1บวก1 square root 1ก็1นะครับ บวกกับ1ก็เป็น2นะครับ ก็ได้ลบเศษ1ส่วน2เป็นคำตอบออกมาแบบนี้นะครับ ก็ ถ้าแทนค่าแล้วมันติด0นะครับ ก็แยกตัวประกอบ ถ้าแยกตัวประกอบไม่ได้ก็เอา conjugate หรือว่าสัมยุกต์นั้นมาคูณนะครับ ตอนคูณก็จะได้ฟอร์มออกมาเป็นผลต่างกำลังสองแบบนี้นะครับ ลองเช็คเรื่องผลต่างกำลังสองอีกทีนะครับว่าคล่องหรือยังนะครับโอเค สวัสดีครับ